วันแล้ว
ถ้าก่อนไม่ต้องอ่านเลคเชอร์อะพี่ เหมือนถ้าว่างๆอ่ะ ก่อนก่อนเปิดเทอมเนี้ยก่อนเคย พยายามลองอ่านหนังสือหาหนังสือมาอ่านอะไรเงี้ย มีช่วงหนึ่งก่อนอยากลองฝึกเล่นหุ้นเงี้ยมันก็ไปโหลดอีบุ๊กมาอ่านอะไรเงี้ยพี่
อืมอืม
แต่ก็คือไม่รู้เรื่องเลยสมัยนี้ดู
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
YouTube เอาฟังพอดแคสต์อะไรเงี้ยมันก็ก็ได้แต่มันจะไม่ได้ vibe เดียวกัน หรือว่าหนังสือที่แบบพัฒนาชีวิตอะพี่
อืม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 
เยอะแยะมากเลย แล้วก็ ฟังพอดแคสต์เอาก็ง่ายก็ง่ายเหมือนกันของ The Standard Podcast พี่ๆเขาแบบทำคอนเทนต์ดีมากเลย
อ่า
The Standard ชอบมาก
แล้วอย่างวิกเตอร์ครับวิกเตอร์มีหนังสือที่แบบอ่านไหม
มีคนบอกอ่านอ่านตึงเนืดแต่อ่านตึงเนืดปะรู้จักตึงเนืดปะครอบครัวตึงเนืดอะ
เออ
ตึงตึงเนืดพี่รู้จักตึงเนืดอะพี่การรู้จักตึงเนืดปะพี่
อ่านแต่ขายหัว อ่าน คืออะไรอะรู้จักแต่ขายหัวเราะอะ
ถ้าแบบไม่ยากถ้าอยากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเออไม่ไม่รู้จัก มีอะไรอีกตึงเนืด
อ่านสุภาษิตคำบังเพยอะไรอย่างเงี้ย
จบแล้ว หนังสือการ์ตูนผีอะการ์ตูนผีตอนเด็กๆอะโอ้โหอ่านบ่อยมากเลย
นิทานอีสปอะไรเงี้ย
ครอบครัว
อืม
เดี๋ยวนะ
ถึงเลย
เกิดไม่ทันขายหัวเราะแอบแต่ถ้าเขียนถูกแปลว่าเกิดทันแน่นอนนะเกิดทันใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเคยอ่านว่าเคยอ่านว่า
อ๋อเออเคยคุณคุณ
เนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อเคยเห็นเคยเห็นแต่ไม่เคยอ่านไม่เคยอ่าน ครอบครัวตึงหนืดเนี่ยเป็นคนเขียน อ๋อเป็นแนวการ์ตูนใช่ไหมอ๋อนี่ผมผมไม่รู้ผมผมแบบผมไม่เคยอ่าน PROXIE ดูอนิเมะกันไหมคะดูครับดูครับผมดูวันพีซครับ
เคยอ่านว่า
อ๋อเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เคยเห็นนี่เคยเห็นอันนี้เคยเห็น
แต่
อันนี้เคยเห็นนี่เคยเห็น
มีมีโหมีเยอะมากเลยมั้งใช่ปะไดโนเสาร์
เออ
เอ่อแผ่นดินไหว กบอาณาจักร
อันนี้ดูจริงจังมากเลยเนี่ย
อวกาศ
ผมดู Attack on Titan กับ Naruto JoJo
การ์ตูนใช่ไหมอนิเมะอะ
ใช่ ผมชอบ Attack on Titan มากเลยอะเหมือนแบบถ้าดูแล้วเหมือนแบบ
อืม
เหมือนแบบเข้าใจคอนเซปต์เขาอะปรัชญาเขาแม่งโคตรโคตรเจ๋งเลยอะ
อืมอืม
ใช่ครับ
ก่อนดูอนิเมะปะ
ใช่มันเป็นมันเป็นอนิเมะเกี่ยวกับพวกแบบเกี่ยวกับสงครามอะไรเงี้ย แล้วถ้าเราแบบ analyze เข้าไปอะ
อืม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 
philosophy เขามัน
จริงๆมันเหมือนมันมีข้อคิดนะใช่ป่ะมันมี
เออใช่ใช่ใช่
อืม
message ที่แบบอยู่ข้างใต้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นมันเป็นแบบ reason ทำไมถึงผมแบบชอบ philosophy ของมันนะมันแบบ เขาแบบ ไม่รู้อะทำให้ผมแบบโอ้เออว่ะทำไมวะ
พี่การครับ
หืมว่าไงจ๊ะ
เอ่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่การพูดไปก่อนพี่การพูดไปก่อนขอนึกคำถามก่อนขอนึกคำถามก่อน
ต่อได้ไม่ไม่มีคนบอกว่าให้เล่นไทยสุภาษิตแล้วก็สะกดศัพท์ภาษาไทยไหมคะ คืออันเนี้ยผมสงสารน้องวิกเตอร์ไงเพราะน้องเรียนอินเตอร์ไงคือน้องอาจจะแบบ อาจจะงงว่าสุภาษิตแบบมันมีอะไรบ้างแล้วก็แบบสะกดภาษาไทยมันยากนะเอาจริงนะบางคำผมยังสะกดไม่ถูกเลยนะครับทุกคนแบบ ขนาดผมเรียนโรงเรียนไทยมาแบบนานมากอะผมรู้สึกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากมากๆจริงๆนะครับแบบ ยิ่งคำที่มันมีแบบตัวการันตัวที่มันแบบมีตัวสะกดแบบ แบบว่าเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีผมยังเขียนผิดเลยครับแบบยากยากมาก